ใครเคยตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่าง เช่นอยากลดน้ำหนัก เก็บเงิน อ่านหนังสือ ทำธุรกิจ หรือเริ่มฝึกทักษะใหม่ๆ แล้วเจอว่าช่วงแรกๆ มีไฟ มี passion ทำได้ทุกวัน แต่เวลาผ่านไปไม่นานก็หมดไฟ ล้มเลิกไปกลางคัน กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แล้วก็วนลูปซ้ำไปซ้ำมา ปัญหาเหล่านี้เราเองก็เจอมานานครับ ไม่ว่าจะตอนเริ่มออกกำลังกาย ทำคอนเทนต์ หรือทำธุรกิจ แต่เราก็สามารถหลุดพ้นจากหลุมดำนี้ได้ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จ นั่นก็เพราะเราเข้าใจการทำงานของวินัยค่ะ หัวใจสำคัญที่เราย้ำเสมอว่ามันสำคัญมากๆกับการเติบโตและการสำเร็จ ถึงแม้จะพูดบ่อย แต่ก็ไม่เคยทำคลิปที่เจาะลึกเรื่องวินัยโดยเฉพาะ นี่แหละคือคลิปนั้น ก่อนจะสร้างนิสัยใหม่ เราต้องเข้าใจการทำงานของสมองก่อนค่ะ Neural Pathway การเดินทางของคลื่นสมอง ทุกครั้งที่เราทำอะไรซ้ำๆ สมองจะส่งคลื่นไปตามเส้นทางเดิมๆ ซ้ำๆ เหมือนเราเดินย่ำผ่านทุ่งหญ้าจนเกิดเป็นทางเดินนั่นแหละค่ะ ช่วงแรกๆ มันจะรู้สึกฝืน รู้สึกลำบาก แต่ยิ่งทำซ้ำๆ เส้นทางสมองจะแข็งแรงขึ้น ทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น รู้สึกชิน ไม่ฝืนอีกต่อไป หลักการง่ายๆ คือ อยากสร้างนิสัยใหม่ ให้ทำสิ่งนั้นซ้ำๆ จนมันกลายเป็นนิสัยใหม่ ส่วนอยากทิ้งนิสัยเก่า ให้ทำตรงกันข้าม คือทำมันให้น้อยลง จนมันหายไป เทคนิคหลอกสมองเพื่อสร้างนิสัยใหม่ อัดฉีดโดพามีน สารแห่งความพึงพอใจ สมองจะหลั่งโดพามีนเมื่อเราทำอะไรสำเร็จ ทำให้เรารู้สึกพอใจ อยากทำซ้ำ และติดใจ วิธีใช้ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ทันทีที่ทำสิ่งใหม่ๆสำเร็จ เช่น ออกกำลังกายเสร็จกินช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆ เพื่อให้สมองเชื่อมโยงกิจกรรมนั้นกับความสุข Gamification การทำให้เป็นเกม ทำให้กิจกรรมที่น่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุก มีกติกา มีคะแนน มีรางวัล หรือมีบทลงโทษ วิธีใช้ ตั้งเป้าหมายเป็นแต้ม เช่น อ่านหนังสือหนึ่งหน้าได้หนึ่งแต้ม หรือมีฝั่งแพ้ชนะ เช่น ถ้าขี้เกียจไปก็ขีดฝั่งแพ้ เพื่อเพิ่มความท้าทายและความสนุก กฎ สอง นาทีจากหนังสือ atomicHabits เมื่อจะลงมือทำอะไร ให้เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ง่ายที่สุด ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที วิธีใช้ ถ้าอยากวิ่ง ให้คิดแค่ว่าจะลุกไปใส่รองเท้าวิ่ง ถ้าอยากอ่านหนังสือ ให้คิดแค่จะเดินไปหยิบหนังสือแล้วนั่งที่โซฟา การเริ่มต้นเล็กๆ จะลดแรงต้านจากสมอง ทำให้เราเริ่มทำได้ง่ายขึ้น พอได้เริ่มแล้วส่วนใหญ่มักจะทำต่อได้เอง การซ้อนกันของนิสัยจากหนังสือ atomicHabits นำนิสัยใหม่ไปผูกกับนิสัยเก่าที่เราทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว วิธีใช้ ถ้าคุณชงกาแฟทุกเช้าอยู่แล้ว ให้เพิ่มนิสัยใหม่ไปต่อท้าย เช่น หลังชงกาแฟเสร็จ ฉันจะอ่านหนังสือ สิบ นาที เมื่อนิสัยเก่าทำงาน สมองจะกระตุ้นให้นิสัยใหม่ทำงานต่อโดยอัตโนมัติ Low-bar High-bar จากช่องนอนคบ High-bar เป้าหมายสูงสุดที่อยากทำให้สำเร็จ Low-bar เป้าหมายขั้นต่ำสุดที่ต้องทำ ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เช่น ออกกำลังกายแค่วิดพื้น สิบ ครั้ง ซิทอัพ สิบ ครั้ง วิธีใช้ กำหนด low bar ให้เป็นสิ่งที่ง่ายมากจนไม่มีข้ออ้าง ที่จะไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ การรักษา low bar ทุกวันสำคัญกว่าการพยายาม high bar แล้วล้มเลิกไป บอกคนอื่นว่าจะทำ reverse psychology ประกาศเป้าหมายของคุณให้คนอื่นรับรู้ เพื่อสร้างความกดดันให้ตัวเองต้องลงมือทำ เพราะไม่อยากขายหน้าหรือไม่อยากโดนดูถูก ข้อควรระวัง วิธีนี้มีราคาที่ต้องจ่ายสูง เพราะหากทำไม่ได้จะเสียหน้าจริง ๆ อาจเหมาะกับคนที่ควบคุมตัวเองได้ยากจริง ๆ Mindset ที่สำคัญที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จ มองอะไรระยะยาว การกระทำมีผลลัพธ์สองระดับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีมักจะสบายหรือสนุก และผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะยาว ซึ่งมักต้องใช้ความพยายาม วิธีใช้ ฝึกมองทะลุผลลัพธ์ระยะสั้นไปถึงผลกระทบระยะยาวของทุกการกระทำเสมอ เช่น การนอนขี้เกียจสบายทันที แต่ระยะยาวคือสุขภาพแย่ลง เมื่อมองเห็นภาพรวมจะช่วยให้เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้น Growth Mindset คือการเชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาและเก่งขึ้นได้ ไม่ได้ยึดติดกับพรสวรรค์ วิธีใช้ เปลี่ยนคำพูดติดปากจาก ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่เก่ง เป็นที่ฉันเหนื่อย เพราะฉันกำลังเก่งขึ้น การเหนื่อยคือสัญญาณว่าคุณกำลังพัฒนาทำให้คุณมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ เลิกมองการลงมือทำเป็นเรื่องพิเศษ เป้าหมายของวินัยไม่ใช่การชนะเกม แต่การเล่นเกมไปเรื่อยๆ วิธีใช้ ทำสิ่งที่คุณอยากสร้างวินัยให้เป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันอื่น ๆ ที่คุณต้องทำอยู่แล้ว เช่น แปรงฟัน ไม่ต้องมองว่ามันเป็นวันพิเศษที่ต้องทำอย่าง perfect แค่ทำมันทุกวันก็พอ สรุป การสร้างวินัยคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ด้วยการเข้าใจการทำงานของสมอง ใช้เทคนิคที่เหมาะสม และที่สำคัญคือการมี mindset ที่ถูกต้อง พร้อมที่จะเล่นเกมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรอชนะค่ะ